ไร้ข้อจำกัดทุกเส้นทางกับ 7 Drive Mode All New Triton 2024 เลือกโหมดให้เหมาะสมตามสภาพเส้นทางกับเทคโนโลยีเฉพาะของ Mitsubishi โหมดที่ 1 Normal ใช้กับสภาพถนนปกติทั่วไป โหมดที่ 2 Eco ช่วยในการทดกำลังเกียร์ให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดมากกว่าเดิม 3. โหมด Snow ใช้ในสภาพถนนที่มีหิมะเปียกลื่น 4. Mud เหมาะกับสภาพถนนที่เป็นดินโคลน 5. โหมด Sand เหมาะกับการวิ่งบนพื้นทรายโดยเฉพาะ 6. โหมดร็อกเหมาะสำหรับปีนป่ายหินโดยเฉพาะ 7. โดดเด่นเป็นพิเศษด้วย Gravel Mode ที่สามารถทำความเร็วสูงบนสภาพเส้นทางที่เป็นกรวด และทั้ง 7 โหมดใช้ร่วมกับระบบ Super Select 4 Wheel Drive 2 ใน All New Triton 4 Wheel Drive